ท่านประโยคไว้จรทั้งหลายสำหรับวันนี้ท่านได้สมาทานพระกรมมรมฐานสมาทานศีลแล้วต่อไปก็สนับการเจริญพระกรรมฐานในด้านปกินกะคือเล็กๆน้อยๆทั้งนี้ก็รู้ว่าพื้นฐานข้อเรามีกันดีแล้ว แต่คำว่ามีดีนี่ผมหมายความว่าผมให้ไวหมดแล้วให้ไว้เยอะตอนนี้ก็ยาวเอาบุคคลตัวอย่างในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้ามาแนะนำกับท่านบุคคลตัวอย่างในที่นี้ให้นามว่าพิสูนห้าร้อยรูปเรื่องก็พิสูจห้าร้อยนี่มีอยู่เยอะ ท่านปฏิบัติเกิงข่าวละห้าร้อยความตามพระบาลีมีอยู่ว่าเมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจา้าทรงประทับยับยั้งสำราญอิธิยาบทปรากฏว่าอยู่ในวระเชตวันมหาวิหารสมเด็จพระวิชิตมานทรงปรารบพิสุห้าร้อยรูป ยังได้ตรัสวระธรรมเทศนาว่าสเพสังขาราเป็นต้นตอนนี้ท่านต้องฟังกัให้ดีนะครับ <c oughs> ฟังแล้วก็คิดไปด้วยใช้เป็นยาพิจารณาตามไปจงอยาฟังแต่เป็นบุคคลใช้แต่เพียงสัญญาอย่างเดียวถ้าฟังแล้วใช้สัญญาอย่างเดียวผลไม่เกิด ธรมะของพระพุทธเจ้าที่เราสดับฟังแล้วก็คิดคิดแล้วปฏิบัติตามปลดไปด้วยประเดี๋ยวเดียวก็เ,วเสร็จความเป็นพระอรหันต์ไม่ใช่ของยากแต่ว่าความเป็นพระอรหันต์ก็ไม่ใช่ของง่ายสำหรับคนที่ไม่ได้ความคือฟังแล้วไม่รู้ภาษีภาษาอะไรอันนี้ไม่ได้ความ ฟังทรงเดชไม่มีผลนี่ลองฟังดูตามกระแสพระสธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระโทศพลที่ทรงตรัสแล้ววันพระพระได้บรรลุมากผลในเขาศึกษากันยังไงเอามาเปรียบเทียบกับบรรดาตัวของเราเองทั้งนี้ผมไม่ใช่เปรนนามว่าท่านเป็นคนงโง่หรือไม่ได้เปรนนามว่าท่านเป็นคนเลว เอามาเปรียบกําลังใจกันโซนใดเป็นที่ชอบใจเป็นแนวทางปฏิบัติเราเอาตามนั้นตามพระบาลีเท่านกล่าวว่าได้สดับมาพิสุเรานั้นห้าร้อยรูปนะเรียนพระกรรมาฐานในสำนักขระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วก็พากันภาคเพียนพยายามอยู่ในป่า แต่ก็ไม่ได้บรรลุพระอาหารหันต์จึงคิดว่าเราจะเรียนพระกรรมฐานให้ดีไปกว่านี้อีกจึงได้กลับไปเฝ้าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอย่างพระเชตวันมหาวิหารไปขอศึกษาพระกรรมฐานกระองค์สมเด็จพระพุทธเ,เ,เจ้าจึงได้ทรงพิจารณาว่า กรรมฐานอย่างไหนน้อแรยจะเป็นที่สบายขมรรดาพิสุททั้งหลายเหล่านี้จึงได้ทรงดำริว่าพิสุพวกนี้ในการก่อนที่พระพุทธเจ้าทรงพระนามว่าพระพุทธกสบตามประกอบแล้วในอนิจจลักษณะ คำว่าตามแยกรอบก็หมายความว่ามีอารมณ์ไข้ครวญอยู่เสมอในอน,นิจจลักษณะอน,นิจจลักษณะนี่แปลว,ว่าคิดไว้เสมอไข้คร,ครวญอยู่เสมอจิตทรงอยู่เสมอว่าทุกสิ่งทุกอย่างในโลกมันเป็นของไม่เที่ยงนี่แกยันไว้แค่ไม่เที่ยงอย่างเดียว คนก็ไม่เที่ยงสั์ก็ไม่เที่ยงวัตถุธาตุทั้งหลายมันก็ไม่เที่ยงอารมณ์ของเราก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงยังไงคนเกิดมาแล้วก็แก่ขึ้นไปทุกวันร่างกายสุดโทมทุกวันบำรุงบำเรเลยอยังไงมันก็ไม่ทรงตัวก็แสดงว่ามันไม่เที่ยง ในที่สุดมันก็พังสัตว์ก็มีสภาพเหมือนกัน <c oughs> วัตถุธาตุทั้งหลายที่เพิ่งมีอยู่เรานึกว่ามันจะเที่ยงสร้างบ้านสร้างเรือนแข็งแรงเป็นตึกเป็นรามแต่ในที่สุดสิ่งทั้งหลายเหล่านี้มันก็พังไปหมดมันก็ไม่เที่ยง นี่ท่านเรียงเรียนเรื่องไม่เที่ยงมาในสมัยพระพุทธองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสมพระนามว่าพพุทธกสบฟ <c oughs> ังเรื่องของท่านแล้วก็ใจของเราไปจับตัวบ้างว่าเวลานี้จิตใจของเราทั้งหลายเห็นว่าอะไรมันเที่ยงบ้างตัวของท่านเองเที่ยงหรือเปล่านั่งนึกนะครับ ว่าตัวของท่านนะมันเที่ยงไหมบิดามารดาของท่านเที่ยงหรือเปล่าญาติผู้ใหญ่ของท่านเหนือขึ้นไปนะ่ะเที่ยงหรือเปล่าถ้าว่าเราจะมองกันตามคติที่เรียกว่าไม่เที่ยงมันก็ไม่เที่ยงไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะพ่อของเรามาก่อนท่านเป็นเด็กต่อมาท่านก็เป็นหนุ่ม แต่งงานกับแม่ของเราเราเกิดขึ้นมาท่านแก่ลงไปทุกวันพ่อแม่เราปรารถนาต้องการจะให้ท่านเป็นที่พึ่งของเราแต่ในที่สุดทั้งพ่อและแม่ปู้ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ทั้งหมดท่านก็เปิดหนีตายหมดไปตามๆกันมันเที่ยงไม่เข้ารับตรงนี้ เราจะเห็นว่าอาการของร่างกายไม่เที่ยงแต่สภาพอย่างหนึ่งมันเที่ยงนะครับเอเพราะว่าตามธรรมดาขันห้าคือคนกนดีใส่ยคนดีหรือว่าวัตถุท่ายกคดีมันมีสภาพเที่ยงอยู่อย่างหนึ่งนั่นก็คือมันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเสือ่อมใน่รงกลางมีการสลายไปในที่สุดในอาการของมันเป็นอย่างนี้ มันเที่ยงแต่ใจเรามันไม่เที่ยงคนแก่ให้เราดูมีให้เราดูนับไม่ทวนคนตายเขาตายให้เราดูนับไม่ทวนคนป่วยเขาป่วยให้เราดูนับไม่ทวนไอเราเองนี่ก็เหมือนกันความเคลื่อนไปของชีวิตมันมีอยู่ทั้งทุกขนาจิต ถ้าหากว่าเราจะคิดว่ามาออกจากท้องแม่พ่อท้องแม่เนี่ยร่างกายเข้ามันโตแค่นี้ไหมถ้าทราบว่ามันไม่โตก็ลองนึกว่ามันเที่ยงหรือไม่เที่ยงนี่ความจริงสภาวะของร่างกายมันเที่ยงของมันแต่เราไปยึดว่ามันไม่เที่ยงเพราะอะไรเพราะมันเกิดแก่เจ็บตายอารมณ์ไม่ทรงตัวมันเป็นปกติของชาวโลก แต่เราไปดึงจะให้มันทรงตัวมันไม่เที่ยงหรือว่าเราไม่เที่ยงนี่การศึกษาพระธรรมของพระเจเจ้าอัตนาจทยาตานังจงด่าใจของเราไว้เสมอว่าไอ้ใจนี่มันเลวมันมีสภาพไม่เที่ยงไม่ยอมรับนับถืออะไรจริงๆมันไร้ปัญญา พราอ,อะไรเพราะของในโลกนี้ไม่มีอะไรมันเที่ยงทําไมมันจึงมีความรู้สึกว่าจะเที่ยงวันนั่นก็คงกูนี่ก็คงกูพ่อคงกูแม่คงกูลูกคงกูเมียคงกูผัวคงกูสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะต้องอยู่กับกูตลอดไปอารมณ์ใจมันเลวที่ท่านมันไม่ยอมรับนับถือความจริงมันเลวอย่างนี้ ใจมันไม่เทียงก็บังคับใจมันเที่ยงเสเดี๋ยวผมจะเ,เล่าเรื่องของท่านต่อไปเนี่นนีเ่เราฟังกันเพื่อการศึกษานะไม่ฟังนิทานที่พระพุทธเจ้าท่าทรงเป็นดำริว่าเคือทราบด้วยอำนาจพระพุทธญาณว่าพระผู้นี้ในสมัยพระพุทธกระสบปรารบความไม่เที่ยงอยู่เป็นปกติ ในอารมณ์ที่ปรารบอย่างนี้ใช้เวลาถึงสองหมื่นปีแกยันไม่เที่ยงไม่อย่างเดียวเมื่อยันไม่เที่ยงอย่างเดียวก็ไม่ปลดความไม่เที่ยงก็เลยไม่ได้เป็นพระอรหันต์ฟังกันดูให้ดีนะเพราะฉะนั้นองค์สมเด็จพระ毗ชิตามานขณะที่จะสแสดงวัรรมทศนา จรงคิดว่าการสแสดงคาฐานด้วยอน,นิจจลักษณะนั้นเราจะเทศให้แก่เธอสักคาฐานเดียวก็สมควรเพราะว่าแก่ทรงความไม่เที่ยงมาแล้วนี่ล่อไม่เที่ยงซะ้จนชุ่มเวลานี้เราไปสะกิดไม่เที่ยงเขาหน่อยเดียวคือสะกิดแผลเก่า เธอก็จะไม่ไม่ทรงอยู่ในสภาวะของความเป็นผู้ทุชนจะตั้งต้นในเนื่องในความเป็นพระอริยเจา้าโอ้โหฟังให้ดีนะจำให้ดีนะครับพวกเราว่าการที่พวกเรายึดถือธรรมะส่วนใดส่วนหนึ่งเป็นสำคัญถ้าธรรมะส่วนนั้น เราจับไว้เป็นคติทรงอารมณ์อยู่บางเอญที่มันจะไม่เป็นอรหันต์ในชาตินี้ต่อไปพบองค์สมเด็จพระบรมครูมีนามว่าพระรีอริยะเมตไตรท่าแค่แผลเก่าเข้าดัน,นั้นแหละความเป็นอรหันต์มันก็จะปรากฏเป็นวันว่าเมื่องค์สมเด็จพระบรมสรุขดดำฤิดังนี้แล้ว ยึงได้แต่กบับรรดาพิสุทธิ์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าพิขเวดูก่อนพิสุทธิ์ทั้งหลายสังขารทั้งปวงในพบทั้งหลายมีกามาพบเป็นต้นมีสภาพไม่เที่ยงเลยเพราะว่ามีแล้วก็เหมือนกับไม่มีนี่พระพุทธเจ้าเทคแค่นี้นะ จำไว้ให้ดีนะแสงขานทั้งปวงในพบทั้งหมดมีกามาพบเป็นต้นนี่อะไรกามาพบกามาพบก่อนมนุษย์สโลกนี่ก็เป็นกามาพบเทวโลกก็เป็นกามาพบสำหรับรูปแบบพ้อสำหรับรูปแบบพรมก็เรียกว่ารูปแบบพบพร้อมที่มีรูปเป็นอันว่าสภาวะของคนคนดี ทเทวดาก็ดีพรมก็ดีไม่เที่ยงเพราะไรกายเกิดเป็นคนมันก็แต่มันก็ป่วยมันก็ตายเกิดเป็นทเทวดาถ้ามีสภาพอะไรหมดบุญวาสนาบาร,รมีก็จุติเคลื่อนไปเกิดเป็นพรมทั้งหมดกําลังชานเมื่อ,อไรก็ไปอีกแล้วเป็นนามภพต่างๆนห,หาความเที่ยงไม่ได้ ไม่มีสภาวะใดๆที่มันจะพึงเที่ยงและท่านยังตรัสเป็นพระพุทธภาษิตว่าเมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าสังขารทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกความเบื่อหน่ายในทุกนั่นเป็นทางแห่งความหมดจดพระพุทธเจ้าตรัสทานี้เอง เป็นอันว่าเมื่อจบวธรรมเทศนาสั้นๆแบบนี้บรรดาวิสุทติหลายเหล่านั้นก็ตั้งอยู่ใน,ในอรหัตผลแล้วท่านบอกว่าพวัรรมเทศนาเป็นประโยชน์แก่ชนเป็นอันมากตอนนี้เราก็มานั่งไล่เบียกันสิตอนนี้ผมให้ท่านนั่งคิด คิดตามผมพูดหรือว่าคิดตามกำลังใจของท่านก็ได้ว่าในศาสนาในสมัยขององค์สมเด็จพระจอมไตรพระพุทธเจ้าเทศไม่มากสอนไม่มากแต่ท่านอยู่กับผมนี่ผมน่ากลัวมันจะพูดมากเกินไปนะพูดกับท่านอยู่ทุกวันทุกวันทุกวัน แต่ว่าการพูดกับท่านแบบนี้นี่ผมไม่ได้ประนามว่าท่านจะเลวแต่หากว่าบาังเอิญท่านนั้นหลายไม่มีความเข้าใจในคําแนะนําของผมผมก็ถือว่าผมเลวที่ไม่สามารถจะนําความรู้มาแนะนําให้ท่านบรรลุมากผลได้นี่ถ้าอจะพูดกันไปทีแล้วก็ตัวผมเองล่ะ ตัวผมเองนี่บรรลุมรรคผลแล้วหรือยังต้องคิดหรือว่าต้องคิดจะบรรลุหรือไม่บรรลุก็ช่างดูตัวอย่างในสมัยพระพุทธเจา้าพระเทศท่านเป็นสุขาวิปัสสโกท่านก็สอนให้คนอื่นเป็นพระอรหันต์ได้ อันนี้การคำสอนนั้นมันไม่ใช่คำสอนของท่านเป็นคำสอนพระองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศา,ศา,ศาสดาเหตการที่ผมแนะนำท่านก็เหมือนกันผมแนะนำท่านนี่ไม่ใช่ความรู้ความดีของผมเป็นความรู้พระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้ไปมานั่งไล่เบียดดูที่ที่พระพุทธเจ้าท่านพูดมันถูกหรือผิด พูดเท่านั้นพระพวกนั้นเป็นพระาอารหันนี่มันแปลกเนาะแปลกไหมครับเพราะว่าท่านนั้นหลายไม่แปลกเกี่ยวเรื่องท่านพายะพระพุทธเจ้าตรัสสั้นๆว่าพายยะเธอเห็นรูปแล้วจนทําจิตแต่เพียงสักตะไไวเห็นเท่านี้ท่านก็เป็นอรหันท,ทันที น้นมาตอนนี้เราฟังคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระมหามุนีท่านกล่าวยาวออกไปนิดหนึ่งนะยาวไปหน่อยนะแล้วมันนั่งคลานั่งคลาดูท่านบอกว่าเมื่อใดบัณฑิตย่อมเห็นด้วยปัญญาว่าใช้ปัญญาพิจารณาในครับว่าสังขารทั้งปวงไม่เที่ยงเมื่อนั้นย่อมเบื่อหน่ายในทุกข นั่งทุกอะไรมันทุกอะเมื่อสังขารมันไม่เที่ยงถ้าจิตใจเข้าไปยึดไปถือมันต้องการจะให้มันเที่ยงใจมันก็เป็นทุกตอนนี้เราก็เลยเบื่อเจ้าทุกข์กันซะเลยเมื่อสังขารมันไม่เที่ยงเรามีสังขารต่อไปมันก็เป็นทุกอย่างนี้ดีไหม <c oughs> ถูกไหม ฟังกันมานานแล้วคนที่ฟังผมเข้าใจว่าท่านเป็นผู้มีปัญญา <c oughs> ผมไม่เคยคิดเลยว่าใครจะเป็นคนเลวเป็นคนไม่ดีไม่มีปัญญานี่ผมไม่เคยคิดตรงไอ้คอมันจะรบกวนผมนะวัดมันรบกวนไม่พอแล้วไอ้คอมันจะไอ,อีกด้วยไอ้คอผมมันก็ไม่เที่ยงเหมือนกันนะสิ ใน,นเมื่อคอผมไม่เทียงแล้วเสียงมันก็ไม่เทียงไอเสียงไม่เที่ยงเลยทําใจท่านนังไรให้ไม่เทียงไปด้วย <c oughs> พออะอไรพรอบาบท่านก็จะมานั่งนึกว่าคําแนะนําของผมในคืนนี้เนี่ยมาคงจะว่ากันซะเรียบร้อยนิ่มนวลไพเราะจับใจไพเราะสนอสดนะ จับอกจับใจไม่มีอะไรเข้ามาสะดุดพอพูดเรื่องไม่เที่ยงเขาอย่างเดียวพ่อเทวดาไม่เที่ยงคอแกก็เกิดขึ้นมาอยู่ๆแกก็แย่ไอพูดๆไปจม,มกูกมันก็คัดจม,มกูกมันเป็นหวัดสั่งน้ำมูกพูดปาดพูดปาดนี่ท่านหลายเห็นว่าอาการท่านหลายเรานี่มันเที่ยงหรือไม่เที่ยง เที่ยงไม่เขารับถ้าเห็นว่าเที่ยงก็ถูกเที่ยงเพราะว่าธรรมดาของร่างกายมันจะต้องเป็นอย่างนี้ห้ามปรามันไม่ได้แต่ถ้า,าว่าเราจะว่าไม่เที่ยงมันก็ถูกว่าร่างกายที่มันควรจะทรงตัวเพราะเราเลี้ยงมันอยู่ตลอดเวลาแต่มันกลับมีอาการไม่ทรงตัวขึ้นมามันก็ต้องไม่เที่ยง ดีไหมครับเอากันอย่างนี้สบายดีนะเที่ยงก็ได้ไม่เที่ยงก็ได้สุดแล้วแต่ปัญญาของท่านท่านบอกว่าไม่เที่ยงแล้วก็มีความเบื่อหน่ายในทุกเพราะว่าถ้าไม่เที่ยงเรายึดถือมันซะแล้วมันก็เป็นทุกข์เราเบื่อหน่ายในทุกเป็นยังไงเราก็ไม่ทุกข์มันซะเลยสิ ยาทุกมันทำไมมีความรู้สึกยุดเสมอว่าสภาวะของร่างกายมันต้องเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาไม่มีทางจะหลีกเลี่ยงได้ถ้าเรายังต้องการความมีร่างกายอยู่มันก็ต้องประสบกับอาการอย่างนี้ไม่มีอาการทรงตัวแล้วเราก็เลยไม่ยึดไม่ถือมันทั้งสองอย่างทั้งร่างกายและอาการแห่งความทุกข์ ยุ่งไหมยุ่งไหมครับไม่ยึดถือท้งร่างกายและไม่ยึดถืออาการใ,ใดๆที่มันเสื่อมมันเปลี่ยนแปลงขึ้นมามันแทรกซ้อนขึ้นมาที่เป็นปัจจัยที่เราคิดว่ามันเป็นความทุกข์โยนมันทิ้งไปทั้งสองอย่างร่างกายก็ไม่ยึดถือว่ามันเที่ยงอาการทางกายที่เราเรียกว่าทุกข์เราก็ไม่ถือว่ามันทุกข เพื่ออาการของทุกข์ปล่อยให้เป็นเรื่องของคันห้าจิตใจเราสบายสบายตรงไหนสบายตรงที่คิดว่าถ้าร่างกายนี้พังเมื่อไร่เตสังบูปสมโมสุขโคขซึ่งแปลเป็นใจความว่าการเข้าไปสงบกายนั่นชื่อว่าเป็นสุขก็หมายความว่าการไม่มีกายนั่นเอง ในเมื่อกายมันไม่มีไม่ยึดถือในร่างกายทุกอย่างกายคนกายเทวดากายพรหมท่นบอกแล้วนี่ในพบต่างๆขันห้าไม่เป็นเรื่องเราก็ไม่เอามาทั้ง,งหมดในกายทุกกายเป็นกายไรฉันไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลงของร่างกายมันจะเป็นยังไงก็ช่างฉันไม่ทุกฉันถือว่าเธอมีสภาพเป็นอย่างนี้เป็นธรรมดาฉันยะทุกทําไม เพราะว่าฉันไม่สนใจในคันห้าฉันไม่สนใจในาการใช้สังขารุเปเข้ายานอารมณ์วางเฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาหมดเรื่องกันไปเลยเป็นอันว่าหมดเรื่องกันไปเลยไม่มีสภาวะอย่างนี้ไม่มีต่อไป อารมณ์อย่างนี้มันเกิดขึ้นกับเราสังขัรเป็นยังไงก็ช่างมันอารมณ์จะเป็นยังไงก็ช่างมันถ้าภาวะเปลี่ยนแปลงเคลื่อนไปในร่างกายเป็นยังไงก็ช่างมันช่างเพราะอะไรช่างเพราะไม่ต้องการมันต่อไปถ้าคิดอย่างนี้ท่านก็เป็นอรหรันคิดไม่แค่นี้คิดแบบสบายๆเป็นอรหรัน ้าลงช่างมันเส้นได้แล้วใครจะด่าก็ช่างมันใครจะว่าก็ช่างมันใครจะเสียสีนินทาก็ช่างมันใครจะสันเสริญก็ช่างมันมันจะแก่ก็ช่างมันมันจะป่วยไข้ไม่สบายก็ช่างมันมันจะตายก็ช่างมันของรักเทียพัดพร่แจกันก็ช่างมันเพราะสภาพของมันเป็นอย่างนี้ ทำได้ไม่รับถ้าทำได้เดี๋ยวนี้เป็นอรหันต์เดี๋ยวนี้ถ้าเดี๋ยวนี้ทำไม่ได้เป็นวันหลังก็วันหลังทำได้ก็เป็นอรหันต์เป็นอนัตนวาสภาวะทั้งหลายมันเป็นของไม่ดีเราปล่อยคันห้าปล่อยอารมณ์แห่งความเป็นทุกข์ นักเสากำลังใจเป็นสุขโดยการยอมรับนับถือกฎของธรรมดาอย่างนี้เที่ยงในยครับสบายอารมณ์สบายจริงๆวันนี้เรากินแกงหมูพรุ่งนี้อย่าเพิ่งนึกว่าอย่าเพิ่งกินได้กินแกง,แกงไก่นึกว่าวันน,น,นี้อยากินอะไรก็ช่างพรุ่งนี้จยากกินอะไรก็ช่าง สภาวะของมันมีสภาพอย่างนั้นกินก็อยู่กินก็ตายไม่กินก็ตายเรากินมากตายเร็วล้วกินมากตายช้าก็ตายกินน้อยตายเร็วกินน้อยตายช้าก็ตายมันก็ตายทะนั้นมันตายไปทุกวันจะไปนสนใจอะไรกับสภาวะที่มันจะบำโนให้เราตาย อารมณ์ใจของเราไม่ยึดถืออะไรทั้งหมดอย่าไปยึดถือจุดของความสุขอย่าไปยึดถือจุดของความทุกข์ใดๆไม่มีเป็นอันว่าไม่มีอีกแล้วเลิกกันยกยอดกันไปถ้ากำลังใจของท่านทรงอยู่อย่างนี้ก็ดูตัวอย่างพระพิสุห้าร้อยรูป พระพุทธเจ้าบอกว่าอัตภาพจะเป็นพบใดๆก็าตามมาอัตภาพมนุษย์คนดีเทวามาพบก็ดีรูปมาพบก็ดีหมายความอาตภาพที่เป็นมนุษย์คนดีเป็นเทวดาก็ดีเป็นพรก,ก็ดีมันไม่เที่ยงน้ามันไม่เที่ยงแล้วก็เบื่อหน่ายในทุกข์ให้ของสิ่งใดที่เราเบื่อมันก็ไม่ทุกข์ก็ที่ เราเบื่อแล้วเราไม่ต้องการไม่ต้องการความทุกข์เพราะอะไรเพราะยอมรับนับถือกฎของธรรมดาธรรมดามีอย่างนี้อย่าปลนเปลือให้มันดีไปกว่านี้อีกไม่ได้แล้วเป็นอันว่าเราก็เลิกคบมันทุกอย่างทำใจวางเฉยมันังมาย่างไงก็ช่างคิดไว้เสมอว่าชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายสำหรับเรา ชาติหน้าไปขึ้นชื่อว่าการเป็นมนุษย์คนดีเป็นเทวดาคนดีเป็นพรคนดีไม่มีสำหรับเราแล้วเราจะเป็นอะไรเราจะเป็นอะไรก็ช่างมันเราไม่เป็นคนเราไม่เป็นสัตว์เนชัานไม่เป็นเปรตไม่เป็นสุรกายไม่เป็นสัตว์นรกเราไม่เป็นเทวดาเราไม่เป็นพรไม่ต้องการมนิยมอะไรมาทั้งหมด แล้วมันจะเป็นอะไรก็ช่างมันที่ท่านเรียกวนนานิพานอราบราปะโยคาวาจรทุกท่านเวลาหมดเสร็จแล้วคิดว่าการแนะนำเท่านี้มากไปสำหรับพวกท่านไม่รับคำแนะนำอยู่เสมอต่อที่นี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มัน่น กำหนดร,รูล้ลมให้ใจเข้าหายใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัิยาสัยจึงกว่าท่านจะเห็นวา่าสมควรเก็บเวลาสวัสดี